เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว กรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ได้เข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการโรงเรียนดารุณาราชบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นณโรงเรียนดารุณาราชบุรี จังหวัดราชบุรี ภายในงานมีการจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการหลากหลายประเภท โดยเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนจากการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active learning ในโรงเรียนที่สังกัดสังฆมณฑลราชบุรี ภายใต้แนวคิด Love to Learn, Learn to Life, and Life to Love เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความรักในการเรียนรู้ พร้อมเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน และการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข งานนี้ได้รับเกียรติจากบิชอปซินวีโอสิริพงษ์จรัสศรี ประมุขสังฆมณฑลราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด โดยบิชอปได้กล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ของเยาวชน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง สำหรับสังคมในอนาคต
ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้คือโรงเรียนดารุณาราชบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นสถาบันการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงระดับมัธยมปลาย แล้วก็ดำเนินการโดยสสังฆมณฑลราชบุรี โรงเรียนคาทอลิกในภาคเขตภาคตะวันตกทางนี้ซึ่งมี สิบห้า โรงนะครับในเขตสี่จังหวัดนี้ ได้แก่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม แล้วก็เพชรบุรี ก็หลักการของการดำเนินงานในฐานะที่เป็นโรงเรียนคาทอลิก ก็เป็นโรงเรียนในคริสตศาสนา ซึ่งเราก็ใช้หลักการสากลของการนำมาบูรณาการในการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชน เป็นโรงเรียนที่เราเน้นคุณธรรมควบคู่กับความรู้ หรือความรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนในเครือคาทอลิกสังฆมณฑลราชบุรีนี่ใช้คติคำขวัญอันเดียวกันหมดก็คือคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุข เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนของเรานะครับได้พัฒนาในส่วนทั้ง ความรู้ความดีแล้วก็เพื่อประโยชน์กับส่วนรวม อันนี้ก็เป็นปณิธานและก็การดำเนินงานของโรงเรียนในเครือของสังฆมณฑลราชบุรีนี้นะครับ Active Learning เนี่ยเราคือให้นักเรียนเนี่ยได้เป็นผู้ที่บางทีจัดการศึกการเรียนการศึกษาร่วมกับครูวางแผนการเรียนด้วยกัน เราก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆนะครับ ที่ได้มาสนับสนุนส่งเสริมกัน ในกลุ่มสาระต่างๆ Active Learning ก็คือให้นักเรียนมีส่วนมีบทบาทในการบางทีร่วมกับคุณครูในการทำโครงการการเรียนร่วมกัน
ค่ะ เห็นชอบกับกระบวนการ Active learning ที่ออกมาแล้วท่านมองยังไงบ้างคะตรงนี้
คือตรงนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเขามีบทบาทในการที่เขาจะทำงานมันมันจะให้เห็นกันสมัยก่อนเราสอนนักเรียนเป็นผู้รับนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าครูถ่ายทอด แต่ปัจจุบันนี้ครูกับนักเรียนนี่วางแผนร่วมกัน ครูบางทีก็ต้องเรียนจากนักเรียนนะนักเรียนก็ก็เหมือนกับว่าเรียนเป็นแบบโปรเจกต์นะเรียนเป็นแบบโครงการนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีความสุขในการเรียนนะครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญดูในภาคต่างๆของนิทรรศการวันนี้ หรือว่าในห้องเรียนที่เราได้จัดนะครับ
ค่ะ
อะไรนะ
เอ ไอ จะมาแทนงานของคนได้หรือไม่ค่ะ
มาช่วยคนได้แต่แทนคนไม่ได้คนจะสูงสุด
จริงค่ะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
<laughs> เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องมือของมนุษย์เท่านั้นเองเออเออเออ
ใช่เป็นส่วนหนึ่ง ใช่
ก็ทางด้านนู้นเพื่อนหนูก็จะออกแบบเกี่ยวกับเครื่องปริ้น สาม ดี ที่เป็นพวงกุญแจค่ะ
อ๋อ
ก็เราจะใช้แอปมาช่วยในการโปรแกรมต่างๆ
เบอร์ เจ็ด
ที่มากับเครื่องปริ้น สาม ดี ทางด้าน
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วคุณเป็นตัวละครที่คุณเลือกจริง
แล้วนี่เราตัดเสร็จแล้ว
อันนี้น้องก็
ทำอะไรต่อ
อ๋อพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
คุณจะทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรก
เราก็จะเอามาร้อยใส่เส้นเอ็นค่ะ
อ๋อมาอ๋อ
ถ้าคนคุณตื่นขึ้นมา
ทำให้เป็นพวงกุญแจ
อ๋อมาต่อเส้นเอง
แล้ว
ทางนู้นนะคะ
แล้วคุณพบว่าคุณเป็น
อันนี้ก็จะเป็นใน
มาสร้างภาพ
ตัวละครที่คุณเลือกอยู่แล้ว
การดีไซน์เป็นเรื่องสำคัญนะเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือของเราใช้เขาเป็นเครื่องมือนะ อย่าเป็นผู้ใช้นะ เราใช้เขานะเออโอเค
อย่างอันเนี้ยค่ะก็คือหลักการ G P แล้วก็ five step ใช่ไหมคะก็คือการเป้าหมายสูงสุดของพวกเราเนี่ยก็คือการนำสิ่งที่เราเรียนเนี่ยไปบริการสังคมถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถูกต้องอืม
ซึ่ง เอไอ นะคะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่หนูคิดว่ามันจะช่วยบริการสังคมได้อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ใช่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราใช้เขา
ใช่ค่ะอย่างวันนี้เนี่ยปกติเราจะเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเราเรียนแค่ตัวโปรแกรมหรือทฤษฎีบางทีเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันจะช่วยบริการสังคมได้ยังไงแต่ถ้าเรามีการใช้หรือว่าการทำ
อ่า ใช่ ใช่ใช่
Active learning เนี่ยเราก็จะมองเห็นภาพมากขึ้นค่ะว่าเราจะใช้สิ่งเนี้ยไปบริการสังคมได้ยังไง
โลมากดีมากดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เป็นของพี่เลเลย
ก็คือตัวรถเนี่ยครับที่เราเขียนไว้ครับมันจะเป็นตัวโค้ดสำหรับบอร์ด
อืม
Arduino ครับซึ่งมันเป็นโค้ดที่ทางของเราเองครับพัฒนาขึ้นมาแต่การวิ่งอย่างเงี้ยครับมันเป็นโค้ดที่แบบใส่ว่าแล้วมันจะทำให้ทิศทางมัน
อืม
random ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเป็นขั้นเบื้องต้นของบอร์ดนี้ครับ
อืมอืม
ซึ่งในตัวรถตัวเนี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้า
อ่า
คือ ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เราติดไว้ มันสามารถถ้าสมมติเราเข้าใกล้ระยะ มันก็สามารถถอยหลังเพื่อไม่ให้เพื่อกันที่ว่าเราจะชนใช่ไม่ให้ติดไปอย่างนี้เราก็เขียนโปรแกรมขึ้นมา
อ๋อ แล้วไม่อ่าไม่ให้โชว์ได้ อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อ
ทั้งตัวรถเนี้ยเราเป็นคนทำขึ้นมาเองทั้งหมดเลย เรา
สุดยอดเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ต่อเอง เราเขียนโค้ดขึ้นมาเองโดยใช้ Arduino ทั้งหมด
เยี่ยมมากดีมากดีมาก
โดยภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษา C พัดพัดครับ
ดีมากดีมากพัฒนาต่อไปต่อยอด
ใช่
ให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะ
เพราะคาดว่าก็
กว่าจะเรียนจบว่า เป็นเทคนิคอล
พร้อม เข้าที่ ไป
<laughs> อ้าวอ้าว
ซ้ายนะครับซ้ายนะครับซ้ายนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมันมายังเนี่ย
หลักการค่อนข้างคล้ายคลึงกับรถบังคับค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของเด็กนะ
ไหวไหมครับ
เป็นความภาคภูมิใจ
ไหวไหมลองโยกโยกดูครับโยกดูครับ
ก็เป็นการ
โยกดูโยกดู
สร้างความรู้ให้มันสนุกมากขึ้นค่ะ
โอ้โห
อืม
เด็กๆเขาก็จะอยากอยากเรียน
ไม่ไหวนะครับ คันอื่นปิดรีโมทก่อนนะครับ
แข่งขันเดี่ยวแล้วก็การแข่งขันแบบทีมก็ทำให้เด็กน้องๆเนี่ยก็ได้เรียนรู้การทำงานแบบทีม
โอเค ได้นะครับ ไปได้ ไปได้ครับไปได้ครับไปได้ครับ
รีบค่ะจะไปลอยกระทงแล้ววันนี้
อ่า
ในโรงเรียนเนี้ยก็คือเป็นวันวิชาการใช่ไหมครับ ที่จะเข้ามาก็จะมีป หก กับม สาม ที่จะมาดูมาดูงานพวกเราก็ดูว่าในน้องช่วงวัยเนี้ยต้องการอะไร
อ่า
เราก็เอามาปรับใช้
อ่า
ใช่ครับ
ก็ อย่างที่บอก พยายามใช้ความคิดเราสร้างสรรค์ให้เยอะแล้วใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเราไว้ได้ เป็นแค่เครื่องตัวช่วยเรานะให้งานเราออกมาแบบเชื่อมโยงสัมพันธ์กับ กับสังคมได้นะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้ยเด็กนั่งคิดสนุกเรียนเรียนสนุกนะ โลกก็เรียนรู้แบบนี้ทั่วโลกอ่ะ ประเทศที่พัฒนาเรียนแบบนี้เหมือนกัน ของเราเป็นเป็นสากลแล้วไม่ต้องกลัว <laughs> เมื่อกี้บอกครับเป็นต้นแบบของประเทศไทย
ได้ยินแล้วดีใจค่ะ
<laughs>
And then last you add soda to make it bubble.
ครับผม
And then you mix it all together and then you get blue Hawaii.
โอเค มาเนี่ย มาได้เลยนะ
เป็นยังไงบ้างคะท่านขา
เยี่ยมมาก
ยอดเหรอคะ
สุดยอดสุดยอด ลองดูลองดู
น้ำอะไรคะ
บลูฮาวาย
อ๋อเหรอคะโอ้โห อันนี้
ต่อไป
ภาษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนมันอาจจะเรื่องของวัฒนธรรมไปด้วย
จริงๆมันเป็นผลิตภัณฑ์ได้แล้วนะอ่า ในเครื่องปั้น ปั้นดินเผา
ปั้นมาเพื่อให้เด็กได้รู้ว่าอันเนี้ยภาษาจีนเขาเรียกว่าเปาจืดนะซาลาเปา
อันนี้ก็จะทำให้เด็กนักเรียนรู้จักสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนมากขึ้นก็คือ
นี่ หนูก็
แพนด้านั่นเอง
หนูก็เรียนชั้นไหน
อะไรนะคะ
ชั้นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น
ส่วนใหญ่เป็นชั้นอะไรลูก
ฮะ ชั้นอะไรนะ
ชั้นเป็นต้นกับมปลาย
อ๋อ
เป็นมต้นกับมปลายใช่ไหมคะ
เด็ก
ส่วนทางด้านนี้ก็
ความคิดไปไกลแล้ว
เย็บถุงชาค่ะถุงใบชา
เอาได้ถุงใบชา แล้วแล้วที่เขียนนะเขียนให้อะไรให้นะ
เขาเขียนอันนี้เป็นกิจกรรมของทางโรงเรียน
อ๋อกิจอ๋อ
ได้ค่ะ
เด็กเด็กเด็กต้องมาเก็บความรู้แล้วก็แล้วก็ถือว่าเป็นหลักฐาน
ก็คือเก็บความรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาของ
ไปพัฒนาใช่ใช่ ชมชา
อันนี้คือ ใบชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นใบชาค่ะอันนี้จะเป็นอูหลงชาก็คือชาอูหลง
ชาอูหลงเลย แล้วก็ไปทานได้จริงๆเลย
ใช่ค่ะคือต้มทานได้เลยค่ะจะช่วยปรับไขมันในร่างกายค่ะในเลือดด้วยค่ะ
อืมเนี่ยนะคิดเชิงวิชาการหมดเลยดีมากดีมากชื่นชมชื่นชม
อูหลง
อูหลงอูหลง
มีสาธิตการชงชาด้วยค่ะน้ำชา
อ๋อ
ลองชิมได้ค่ะ
คุณจุ๋มคุณจุ๋ม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะน้องขา
อาจจะออก
หลังจากได้มาเยี่ยมเยียนแต่ละบูธเป็นผลงานการคิดนะครับการเรียนรู้ตามสภาพจริงตามหลักสูตรเลยครับจะเห็นว่าความคิดของนักเรียนเนี่ยแตกฉานมากเลยนะและไปเชื่อมโยงกับทุกมิตินะของอาชีพของบริบทของสังคมของแต่ละคนเป็นเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเพราะหลักสูตรเนี่ย แกนกลางอิงมาตรฐานเนี่ยถ้าเรานำมาใช้ได้เป็นได้ถูกต้องแบบนี้เป็นการเรียนแบบ Active learning ล้วนๆเลยครับนะครับเพราะเนื้อหาจะต้องเอามาแปลงเป็นกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ครอบคลุมบริบท ในบริบทที่สำคัญในวิถีชีวิตของคนไทยแล้วก็สร้างบริบทนี้ปรับบริบทนี้ไปสู่การพัฒนาขั้นสูงขึ้น นะครับแล้วเราจะทำให้ประเทศไทยเป็นผู้นำในเอเชียได้ผมคิดว่าถ้าทำแบบโรงเรียนนี้นะครับแค่สามปีทั้งประเด็นประเทศไทยจะล้ำหน้าไปไกลมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ที่โรงเรียนดรุณาเนี่ยเนื่องจากว่าเราผ่านการอบรมตรงทางพวเนี่ยมาช่วยสนับสนุน เราก็ให้เป็นนโยบายเลย ว่าครูทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ active learning อันแรกก่อนคือครูต้อง active ก่อน ครูต้องรู้ได้รับความรู้ก่อนพอได้รับความรู้แล้วก็จะไปเรียนรู้พร้อมกับเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเป็นเจ้าของโครงการ
ค่ะ
เวลาเรียนเรียนไปด้วยกันเพราะฉะนั้นความรู้ของเด็กกับความรู้ของครูเนี่ยต้องมาจอยกัน เพราะฉะนั้นจะจอยกันได้ก็ต้องมี step การเดินทาง เพราะฉะนั้นพวเนี่ยก็ให้กรอบเอาไว้ กรอบเสร็จแล้วเราก็เอากรอบเนี่ยมาช่วยตีออกมาให้นักเรียนได้ช่วยกันคิด ว่าจะเรียนเรื่องอะไรเรียนอย่างไรวางแผนร่วมกัน เพราะฉะนั้นครูกับเด็กจึงไปด้วยกัน มันเลยกลายเป็นเรื่องของการที่จะเป็นไม่เป็น passive ละ มันกลายเป็น active เพราะเด็กจะต้องลงมือทำเพราะฉะนั้นเด็กที่นี่จะมีความสุขในการเรียน เพราะว่าเขาได้ทำเราเคยสัมภาษณ์เด็กเวลาที่เด็กมาที่นี่บอกว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนที่ดรุณาเขาบอกดรุณา
ค่ะ
เขาได้ทำจริง
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเขาได้ทำเขาก็มีความสุขเห็นไหมพอเรียนเสร็จแล้วเขาก็มีความสุขกับการที่ได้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 ทำได้ออก กิจกรรมของเขา แล้วเขาก็ได้รับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งเป็นว่านโยบายของเราว่าเรากำลังจะสร้าง นวัตกรรม ใหม่เกิดขึ้นกับการเรียนการสอน เด็กทุกคนก็จะกลายเป็นนวัตกรที่จะสร้างองค์ความรู้ได้เอง พัฒนาได้เอง เพราะฉะนั้นเรากำลังอยู่ใน step ที่กำลังพัฒนา เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยถูกเตรียมไปก่อน แล้วเด็กจะเข้ามา เพราะฉะนั้นผลสะท้อนก็คือว่าเด็กบอกกับเราในฐานะผู้บริหารเวลาที่คุยกับเด็กเด็กบอกว่ามีความสุขที่ได้เรียน ไม่ใช่เรียนในห้องเรียนเท่านั้นแต่ว่าในห้องเรียนก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ได้นั่งเรียนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการเรียนมีความสุขเนี่ยทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ แต่มองทางด้านคุณธรรมเนี่ยเขามีนวัตกรรมที่ว่าเขารู้จักแบ่งปันให้คนอื่น มันสำคัญตรงนี้ว่าเขาเติบโตขึ้นข้างใน แล้วเขาก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้แล้วเราจะมีจิตอาสา เราจะมีการบริจาคอะไรนี้ พวกนี้ไม่ได้ไม่ต้องบังคับแล้ว เพราะเด็กเขาเห็นเวลาที่เรามีโจทย์ให้กับเขาเขาคิด คิดแล้วเขาว่าไม่เพียงแต่ว่าเขาจะทำให้ตัวเขาเองได้รับความรู้อย่างไรแต่ทำสังคมไปได้ยังไง
ค่ะ Active learning ทำได้ทุกเรื่อง
ทำได้ทุกเรื่องคือมันมันมันอยู่ในชีวิตของการเรียนการสอนไง Active learning ไม่ได้หมายถึงว่ามานั่งเรียนในห้องเรียน
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นกิจกรรมที่มันผูกไปเป็นเป็นอะไรเป็นชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสุขกับทำกิจกรรมด้วย แล้วเขาก็แปลงตัวตัวกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยเป็นองค์ความรู้ได้ อันนี้มันก็จะติดอยู่กับเด็กไปไปตลอดใช่ไหมไม่ว่าจะเรียนแบบไหนเขาก็จะได้แบบวิธีการ ถ้าเราได้กระบวนการเด็กก็สามารถที่จะต่อยอดได้ เด็กที่นี่จึงต่อยอดได้ เดี๋ยวเราจะไปเห็นว่าเด็กเราสามารถที่จะจับเอาตัวทฤษฎีมาเพื่อที่ มองแล้วก็พัฒนาว่าจะเกิดประโยชน์อะไรในอนาคต ตอนนี้เขากำลังทำโปรเจกต์ที่เรียกว่า ถ้านั่งเฉยๆจะต้องปวดเมื่อย ก็จะเอา เอ ไอ มาช่วยเพื่อจะมองว่านั่งเท่าไหร่ควรที่จะลุก ควรที่จะขยับ แต่นี่เราไม่ได้เป็นนั่งแต่เด็กเด็กเป็นคนคิด เด็กเป็นคนทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีความสุขกับการที่เขาได้ทำและประสบความสำเร็จและต่อยอดต่อไปถ้าสมมติเขาเป็นนวัตกรได้เขาสร้างนวัตกรรมได้เขาก็ต่อยอดไปเป็นอาชีพเขาได้ แล้วเราเรามีเรามีพี่เลี้ยงเรามีคนช่วยเรามีทางพวช่วยเราจะมีอาจารย์ช่วยเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีคนนำแล้วก็มีความสุขเวลาที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
Active learning เด็กต้องต้องมีโปรเจกต์ต้องคิดที่จะทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแสดงออกการให้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่เขาคิดเขาไม่ได้คิดเพื่อตัวเขาเอง เขาคิดเพื่อที่จะต่อยอดไปยังคนอื่นกับสังคม กับคนที่เขารักคนที่เขาชอบหรือว่าคนที่เขาคิดว่าเขาสามารถจะไปได้คนใกล้ตัวเขาก่อนและจากนั้นเขาจะต่อยอดขึ้นไปกับสังคม แล้วเวลานี้เราก็ให้ให้โครงงานเขาเป็นสังคมว่าเวลานี้เราลองคิดดูซิว่าสังคมเป็นแบบนี้อย่างเช่นตัวอย่างวันนี้ธีมของงานวันนี้เป็นการเรื่องการรักโลก ไม่ใช่เฉพาะเราแต่ว่าโลกทั้งโลกที่เขาต้องดูแลเพราะฉะนั้นเด็กก็จะไปคิดโปรเจกต์เช่นเขาอาจจะคิดว่า
ค่ะ
คนที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ เขาก็ทำเครื่องป้อนอาหารอัตโนมัติเนาะ
ค่ะ
สำหรับแมวสำหรับอะไรก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาคิดแต่ไม่ได้แบบว่าคิดเพื่อกับเขาเท่านั้นแต่มันประโยชน์สำหรับเขาแต่ว่ามันเผื่อไปยังคนอื่นด้วยที่เขาสามารถที่จะรักรักน้องหมาน้องแมวอะไรทั้งหลายเขาก็ทำได้เพราะนั้นเป็นการต่อยอดความคิด จากองค์ความรู้ที่เขามี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Active learning เนี่ยมันต่อยอดความรู้ได้แล้วเด็กก็มีความสุขอะไรก็ตามที่เด็กแล้วเรียนเพราะบอกให้นโยบายเพราะว่าเรียนยากแต่ต้องมีความสุข
ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ทาง
ค่ะ
ทางคริสตจักรเองพยายามจะสอน
ใช่เพราะนี่เป็นหลักการของเรา เราเรียนเพื่อจะรักคนอื่น เรียนเพื่อจะได้บริการคนอื่นได้ เพราะฉะนั้น Active learning จึงช่วยเสริมให้เด็กของเราเนี่ยสามารถจะต่อยอดไปได้เพราะทุกคนเราไม่ได้เราไม่ได้มีเฉพาะเด็กทุกคนต้องทำเด็กทุกคนต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจึงมีความเป็น Active เป็นคนที่ที่ alert จะเรียนตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ รูปแบบ Active learning ของท่านผอ.นี่ใช้มานานหรือยังคะกับโรงเรียนนี้
ความจริงเราก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาแบบเข้มข้นมากขึ้นเมื่อเราได้รับการอบรมได้รับการสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
นะพอทางท่านดร.ศักดิ์สินให้การสนับสนุนเราเนี่ยเราก็ได้พัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ผมดีใจแทนพ่อแม่ของนักเรียนที่นี่ทุกคน นะครับ เพราะว่าการพัฒนาคนในยุคใหม่ พัฒนาผ่านกระบวนการเรียนรู้ นะครับในในในด้วยการให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสามารถ <coughs> เป็นผู้สร้างความรู้เองได้ นะครับ ทุกมิติ ทั้งมิติของการคิด มิติของคุณธรรมและค่านิยมนะและมิติของทักษะกระบวนการ ที่โรงเรียนเนี่ยจัดการศึกษาเนี่ยล้อมรวมทั้งสามมิติให้เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่คิดแบบแยกส่วน นะมีเหตุมีผล แล้วก็มีคุณธรรมมีค่านิยม จริยธรรม เพราะเด็กคิดอะไรเนี่ย ไปถึงมุมกว้าง <coughs> ไปถึงสังคม ไปถึงธรรมชาติ ไปถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ตรงนี้เองที่ประเทศ ชั้นนำทั่วโลก ต้องการให้คนเขาคิดแบบนี้ ถ้าเขาเป็นนักคิดนักประดิษฐ์ แต่ก็ทำเพื่อให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับคนทั้งโลกได้ สามารถ ควบคุมไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ งานของเขาจะมีคุณค่าต่อคนทั้งโลกทันที และและมีมูลค่าสูงนะครับ เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนที่ทำมาเนี่ยเกิดความสำเร็จแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า โรงเรียนเนี้ย ดารุณาราชบุรีเนี่ยเป็นต้นแบบสำคัญเลย นะของโรงเรียนโดยเฉพาะภาคเอกชนและภาครัฐนะจะต้องเดินตามแนวนี้ เพราะว่าเท่าที่มาดูแล้วได้คุยกับท่าน <coughs> ผู้อำนวยการคุณพ่อแล้วเนี่ย เราจัด กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเพื่อให้เด็กเข้าถึงนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่เอาผลงานนวัตกรรมแค่มาโชว์ แต่ผลนั้นเด็กนักเรียนทุกคนต้องสามารถเข้าถึงนวัตกรรม โดยการมีส่วนร่วมแบบกลุ่มแบบเดียว กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ แต่ทุกคนต้องเข้าถึง ผ่านสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นจุดเริ่มต้น ที่ไปสัมพันธ์กับความฉลาดของเด็กแต่ละด้าน เด็กฉลาดคณิตศาสตร์เริ่มที่คณิต เด็ก ฉลาดภาษาเริ่มที่ภาษา แต่ทั้งหมดนี้จะพัฒนาไปสู่กระบวนการเรียนรู้เดียวกัน ผ่านกระบวนการ Active Learning และ จี พี เอส ไฟว์ Step ตามที่โรงเรียนได้ทำ ซึ่งผลผลิตเนี่ยเชิงประจักษ์ได้ชัดเจนครับ
ค่ะ ในส่วนเครือข่ายของโรงเรียนคาทอลิกนอกจากจังหวัดราชบุรีนี้มีที่อื่นอีกไหมคะที่ประสบผลสำเร็จจาก Active Learning ตรงนี้
มีครับมีฮะมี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 จำนวนหลายโรงทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เยอะนะฮะแต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นรูปธรรมมาก
ค่ะ
นะเพราะว่าเป็นนโยบายที่ชัดเจนนะของคุณพ่อ
อืม
นะท่านอภิสิทธิ์ที่ให้ครูทุกคนเนี่ย จะต้องเข้าถึงกระบวนการนี้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กนักเรียนทั้งระบบนะเข้าถึงกระบวนการในรูปแบบของ Active learning ในการสร้างความรู้ด้วยตัวเด็กเองครับอ่าอ่าเป็นถือว่า
ค่ะ
<coughs> เป็นที่น่าชื่นชมมากนะฮะแต่ ขอขอดีใจชื่นชมแทนผู้ปกครองของนักเรียนที่นี่ทุกคน นะครับที่ลูกเขาได้มีโอกาสพัฒนาที่เป็นสากลจริงๆนะครับถ้าไปดู นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กระบวนการแรกคือ จี แพ ไฟว์ Step
ค่ะ
แต่ที่โรงเรียนนี้เดินด้วยกระบวนการนี้ครูทุกคนเข้าถึงเด็กเข้าถึงเกิดนวัตกรรมมากมายเห็นไหมฮะนะสะท้อนให้เห็นว่าเด็กเนี่ยมีความรู้รู้จริงรู้แท้ รู้ถึงแก่นมันนะครับเพราะฉะนั้นตัวความรู้ที่ตกผลึกอยู่ที่ตัวเด็กจริงๆคือตัวกระบวนการ นะกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ และกระบวนการนี้เอง ที่เอาไปใช้ได้กับในชีวิตจริง กับครอบครัว อย่าลืมว่าแผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาเนี่ยที่กำหนดเอาไว้เนี่ยเด็กระดับประถมศึกษาต้องมีความสามารถ เอากระบวนการนี้ ไปต่อยอดไปยกระดับอาชีพของพ่อแม่นะครับ นี่เด็กประถมนะฮะของพ่อแม่ได้เลยครับ เด็กมัธยมปลายนี้ต้องปฏิบัติการเชิงวิจัยแล้วฮะ นะ ผลิตใหม่ๆไปสู่ ระดับประเทศระดับสากลระดับโลกเลยเห็นไหมฮะนั้นเพราะมาตรฐานมันเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมฮะ มันเปลี่ยนไปแล้วตามแผนปฏิรูปประเทศแต่ที่โรงเรียนดารุณาเนี่ยเดินได้บรรลุเป้าหมาย ตรงตามแผนนี่ต้องขอขอบคุณแทนคนไทยทุกคนนะครับที่มี ต้นแบบมีโรงเรียนแบบนี้นะที่จะให้โรงเรียนต่างๆได้ได้เห็นได้เดินตามได้ถูกทิศทาง เพราะฉะนั้นหัวใจของประเทศไทยในขณะนี้คือการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ นะฮะตามมาตรฐานสากลที่เราหยิบมาวางไว้ เราจะเห็นว่ามาตรฐานเหล่านี้ เรานำมาเป็นสิบปีแล้ว หลายประเทศเขาใช้แล้วบรรลุเป้าหมาย เขาเริ่มต่อยอดมาตรฐานเพิ่มขึ้นได้ ห้าปีสิบปีเขาต่อยอดได้แล้ว แต่บางโรงเรียนในประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่เคยบรรลุแม้แต่มาตรฐานเดียว เพราะเราสอนแบบ passive learning ครับ เห็นไหมฮะ
อันนี้ก็คือผลการวิจัยของพอวนี้ได้วิจัยแล้วว่า
วิจัยแล้วครับตอนทำแผนปฏิรูปประเทศ
คือ จีแพท ไฟว์ Step นี่คือสุดยอดของการเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะบรรถูกบรรถูกบรรจุไว้ในโรงเรียนมาตรฐานสากลด้วยจี
ค่ะ
แพ ไฟว์ Step
ค่ะ
ครับถูกกำหนดไว้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญพอเอามาใช้กับในทุกแพลตฟอร์มของทุกศาสนาก็สอดคล้องเข้ากันได้ด้วย
อ่า สอดคล้องครับใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการหลอมรวมตรรกะความคิดที่เป็นเหตุและเป็นผล กับตัวคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมหลอมเป็น ตอนที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ แล้วต้องผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอน เพื่อแก้ไขพัฒนาให้บรรลุเป้าหมาย ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อส่วนรวมเห็นไหมต่อธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อม และ ผลประโยชน์ของตัวเรามันก็จะอยู่ในสิ่งเหล่านั้น แต่ไม่ใช่ทำเพื่อตัวตนครับ
มหกรรมวิชาการครั้งนี้ นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสังฆมณฑลราชบุรี ในการพัฒนาการศึกษาไทยพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียน
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ